สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับช่อง YouTube ดั้มน้อยรถไถซิ้ง Channel ก็สวัสดีกันอีกคลิปนึงครับ กับวันนี้กับงานไถบุกเบิกผานพรวนครับ บ่แม่นบุกเบิกครับ เอามาพรวน อ่า ซิโลตออ้อยครับ ก็เลยเอา ผาน พรวนตัวนี้มา ทำการตีตออ้อยกันครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราผานสามมาลงเลยมันสิเป็นก้อนใหญ่ครับ แล้วก็ไถความลึกบ่พอ เราต้องเปิดหน้าดิน โดยการใส่ผานพรวน สักก่อน เพื่อให้หน้าดินมันแตกครับ สิพา พี่พี่น้องๆมาเบิ่งกันว่า ผานพรวนสิเอาลงหรือเปล่า กับการโละตออ้อยตอสามครับ กับดินแบบแข็งๆครับ แข็งเป๊กเลย อ้อยตอสามพี่น้องว่าดินมันจะแข็งขนาดไหน ไถมาแล้วประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งให้ครึ่งแปลงแล้ว เบิ่งพี่น้อง เขาแค่นี้แหล้วครับ ก็เป็นคู่เป็นคู่ คู่อลอดอลอดไปครับ ที่บ่ตรงบันไดแล้วครับเพราะว่ามันอยากปีเนี่ยมันแข็งครับ ดึงรถ ไถเร็วก็บ่ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมไปซื้อ มื้อนี้ผมไปซื้อผานมาใหม่แล้วครับ ผานสาม ใส่ผานที่กำลังโด่งดังในขณะนี้เลยผมไปซื้อมา ไปตลาดมาเมื่อเมื่อกี้นี่แหละครับวันที่สิออกมาไถให้ เดี๋ยวแจ้งราคาให้พี่น้องได้ฟังในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับผานสามเดี๋ยว ที่จัดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับผานสามใบไม่ไหม ผาน ตามม้าบินเพกษัตริย์ ผานใบกุ้งครับที่แรกผมว่าเสียวผานใบจัก มาใส่แล้วครับ ผมย่านมัน ยังไงล่ะ มันไม่เคยใส่อ่ะพี่น้อง เห็นในคลิปเขาใส่กันอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่กล้าลองไหม ย่านเกิดปัญหาครับ ย่านเอามาใส่แล้วมันบ่ถึกบ่ถึกไอ้ บ่ถึกกับชีดินเจ้าของ แก มื้อนี้เอา เจ้าผานพรวนตาช้างมาลองดูกันก่อน มาเปิดหน้าดินกันก่อนครับ ก่อนที่สิเอาผานสาม ใบยี่หก ไม่ไม่ใบเริ่มเพิ่มเลยครับ แต่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนหรอกครับเดี๋ยวจัดการไถ ผานพรวนให้เรียบร้อยก่อน จังสิกลับไปเปลี่ยนมัน มาเอามาลุ้นกัน ว่า สิเอาลงหรือบ่ลงอ่า กับดินแข็งๆครับ ต้องไถสโลสามครับ มันถ้าสั่นมันมาเข่ามันจะลอย ไป ตลบอบอวนกันเลยซะทีเดียว นี่ครับผลงาน ถ้าไถแบบนี้มันก็ดี อีกแบบนึงครับเพราะว่าเวลาเขามาลงผ่านสามเขาจะได้กด ให้มันลึกๆเลย เนื่องจากว่าถ้าเขามาลงผ่านสามเลยนี่มันจะเป็นก้อนไงครับ ถ้าเอามาลงผ่านสามเลยนี่ ไปแค่บ่เป็นนะครับแต่ที่ไถบ่เข้ากันได้แต่ถ้าเขาเปิดหน้าดินไว้แล้วโอเคครับ มาเบิ่งกันอีกรอบนึงครับ เปลี่ยนเป็นไม้ล้อรถเลยครับพี่น้อง มันจะเป๋แน่ครับมันต้องเหยียบ ไม้ขีดไถเก่า พื้นที่หมองนี่ประมาณสามไร่ครับ ผมมาไถไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่หากบ่เสร็จ มาคำพอดีเอา อ้อยไปส่ง เปลี่ยนเราก็เลย ก็เปลี่ยนผ่านพอมีเวลาอยู่ โอ้ยสุดยอด ช่วงฝั่งนู้นมันเป็นดินทรายครับก็ถือว่าโอเคอยู่ไถลงดีอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่เป็นดินเหนียวครับ พื้นที่แปลงเดียวกันมีดินอยู่ประมาณสามอย่างครับ มันก็เลย ปรับผ่านยากเนี่ย มามาอีกรอบนึงครับ ทุลักทุเลกันพอสมควรครับ ขับเองไทยเองนักเลงพอ อ่ะมาเบิ่งผลงานครับ นี่ แถบนี้เป็นดินทรายครับถือว่าโอเคอยู่ ได้เขาอยู่ครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผ่านสามใบใหม่ ใบยี่หกครับ กับค่ายม้าบินเพกษัตว่าสิ ทนถึกแข็งแกร่ง สู่ดินแข็งดีคือจังเขาล่ำลือบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ